กลับเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราววิถีชีวิตชาวบุรีรัมย์ราวร้อยกว่าปีก่อน จากบันทึกครอบครัวของชาวโคราชอพยพ จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ในหนังสืออนุสรณ์งานฌาปนกิจ ศพนางน้อยวัชรานันท์มีข้อมูลที่น่าสนใจ เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวอีสานในอดีต โดยเฉพาะที่บุรีรัมย์และโคราช ซึ่งน่าจะอยู่ในช่วงเวลาก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นอย่างน้อย หรืออาจย้อนได้ไกลถึงสมัยรัชกาลที่หก นางน้อยวัชรานันท์เป็นบุตรของนายเสียงหอและนางหมาเจริญสุข เกิดเมื่อวันจันทร์เดือนแปด ปีจอ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ที่อำเภอตะลุง บุรีรัมย์ ปัจจุบันอยู่ในอำเภอประโคนชัย เดิมบิดาเป็นชาวโคราช โยกย้ายไปทำการอากรสุราตามท้องที่ต่างๆ นางน้อยเกิดที่บุรีรัมย์ ขณะบิดามารดาทำอากรสุราที่นั่น เมื่อบิดาเสียชีวิต นางหมาผู้เป็นมารดา พาบุตรทั้งสี่พร้อมด้วยนางแจ่ม ผู้เป็นมารดาของนางหมา ไปตั้งรกรากทำมาหากินอยู่ที่อำเภอเมือง บุรีรัมย์ ในหนังสือบรรยายว่า ในขณะนั้นยังเป็นท้องที่กันดารไม่มีถนน ไม่มีทางรถไฟ การเดินทางติดต่อกับโคราช ต้องใช้เกวียน ม้า และโคต่าง ครอบครัวของนางน้อยนับเป็นชาวโคราชรุ่นแรก ที่อพยพไปตั้งถิ่นฐานที่บุรีรัมย์ นางน้อยแต่งงานกับนายหมกวัชรานันท์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ตรงกับสมัยรัชกาลที่หก มีบุตรด้วยกันสี่คน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นายหมกผู้เป็นสามีเสียชีวิต นางน้อยเสียชีวิตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า บรรดาลูกๆของนางน้อย ได้เขียนบันทึกความทรงจำถึงแม่ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆในอดีตของครอบครัวที่ทวดยาย และแม่ เล่าให้หลานๆเหลนๆฟัง ซึ่งเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตของชาวอีสานได้อย่างน่าสนใจ เช่น เรื่องปราบฮ่อ นางแจ่มผู้เป็นยายของนางน้อย เล่าให้หลานๆฟัง เกี่ยวกับการลี้ภัยสงครามจากลาว นางแจ่มเคยไปค้าขายที่เวียงจันทร์ ขณะที่พวกฮ่อบุกโจมตีเมือง นางแจ่มต้องพาครอบครัวลงเรือหนีไป ตามแม่น้ำโขง ไปขึ้นบกที่อุบลราชธานี เดินทางต่อด้วยเกวียน กลับบ้านเกิดที่โคราช เรื่องเกวียน นางหมาผู้เป็นแม่ของนางน้อย เคยพาหลานๆนั่งเกวียนไปทำบุญในตามตำบลต่างๆ หลานเล่าว่า คนขับเกวียนเป็นที่น่านับถือมาก เพราะเมื่อเกวียนหัก เขาสามารถหาอุปกรณ์ที่หาได้ตามป่า มาซ่อมเกวียนได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ นางน้อยเคยเล่าให้ลูกๆฟังว่า เมื่อครั้งนางน้อยยังเป็นเด็ก นั่งเกวียนกับมารดาไปค้าขายที่โคราช ในช่วงฤดูฝน เมื่อเอาเกวียนข้ามลำปลายมาศ ต้องใช้เรือขนาบเกวียนลอยข้ามไป เมื่อพักเกวียน พื้นดินมีน้ำนองทั่วไปหมด ต้องตัดกิ่งไม้กองสุมไว้ใต้เกวียน แล้วใช้เสื่อหวายปูทับ จึงจะนอนได้ เรื่องตำน้ำ นางน้อยเคยเล่าให้ลูกๆฟังถึงเรื่องการตำน้ำกิน ในช่วงฤดูแล้ง เนื่องจากในช่วงฤดูแล้ง น้ำในหนองบึงต่างๆจะขุ่นข้น หากจะใช้ดื่มกิน จะต้องทำให้ใสเสียก่อน วิธีเดียวที่ทำได้คือการตำน้ำ เพราะไม่มีสารส้มใช้แกว่งให้น้ำใส วิธีการตำเริ่มจาก ขุดหลุมลึกประมาณหนึ่งแขน กว้างประมาณหนึ่งศอก ตักน้ำขุ่นมาใส่เกือบเต็มหลุม ใช้ก้อนดินเหนียวป่นลงไป แล้วใช้สากตำข้าว ตำให้ดินเหนียวละลายปนกับน้ำในหลุมนั้นจนขุ่น ทิ้งไว้คืนหนึ่ง ดินเหนียวจะจับเอาฝุ่นผงต่างๆ ในน้ำตกตะกอนนอนอยู่ก้นข้างล่าง ทำให้น้ำใสสะอาดเหมือนกวนสารส้ม แล้วตักน้ำไปใช้ ลูกๆของนางน้อยบันทึกว่า นางแจ่มผู้เป็นทวด เสียชีวิตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นางหมาผู้เป็นยาย เสียชีวิตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ฉะนั้น บันทึกเรื่องราวข้างต้น น่าจะอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่หกถึงที่เจ็ด ประมาณร้อยกว่าปีล่วงมาแล้ว ข้อสันนิษฐานเรื่องประวัติศาสตร์การตั้งเมืองบุรีรัมย์ที่คลุมเครือ หากจะพูดถึงเรื่องราวของการตั้งเมืองบุรีรัมย์นั้น พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ถือเป็นที่ประจักษ์ในการรับรู้ และความเชื่อทางประวัติศาสตร์ของชาวบุรีรัมย์ ที่เชื่อว่าท่านผู้ก่อตั้งเมืองบุรีรัมย์ในอดีต เรียกเมืองแปะ โดยอนุสาวรีย์สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีนายชัยชิดชอบ สมัยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมัยนั้น ได้มีส่วนร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์ และกรมศิลปากร นำเสนอโครงการให้รัฐบาลจัดสร้าง ข้อสันนิษฐานที่ว่า รัชกาลที่หนึ่ง ไม่ได้ก่อตั้งบุรีรัมย์ ข้อสันนิษฐานที่หนึ่งคือ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า เป็นช่วงเขตพื้นเมืองอีสาน ทั้งหมดตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของการขยายอำนาจสยาม ในสมัยธนบุรี ภายใต้พระราชอำนาจของพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือพระเจ้าตากสิน ตามหลักฐานพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรี ฉบับพันจันทนุมาตรเจิมกล่าวว่า ณวันหก สี่ค่ำหล่อปืนพระพิรุณณสวนมังคุด อันหนึ่งแต่ณปีวอกอัดศกนั้นพระยานางรองคิดการกบฏกับเจ้าโอเจ้าอินอัครหาสกระทำการกำเริบขึ้นจึงดำรัสให้เจ้าพระยาจักรีเป็นจอมทัพขึ้นไปจับพญานางรองฆ่าเสีย เจ้าโอเจ้าอินอัครหาสนั้นหนีไปเมืองป่าสัก จึงจัดทัพฝ่ายเหนือให้เจ้าพระยาสุรศรีเป็นแม่ทัพ ยกขึ้นไปบรรจบกองพระยาจักรี กระทำแก่เมืองป่าสักเมืองโขงเมืองอัตตปือได้ ครั้งนั้นปีรากานพศกจึงเลิกทัพกลับมากรุงธนบุรีข้อมูลจากประชุมพงศาวดารฉบับที่หกสิบห้าพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับจันทนุมาตรเจิม การตั้งเมืองภายใต้อิทธิพลของราชธานีกรุงธนบุรี เอกสารการปกครองใบบอก สารตราตั้ง ไม่ปรากฏหลักฐานหรือร่องรอยที่เกี่ยวกับการตั้งเมืองแปะซึ่งคือชื่อเมืองบุรีรัมย์ในอดีต อาจจะเป็นเพราะเอกสารการปกครองนั้น ส่วนใหญ่เป็นเอกสารการปกครองตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งลงมา ทำให้เอกสารการปกครองในสมัยธนบุรี มีอยู่น้อยชิ้น ในหอสมุดแห่งชาติอีกทั้งรัชกาลที่หนึ่ง ในขณะนั้นดำรงพระยศเจ้าพระยาจักรี พระองค์มีอภิสิทธิ์หรือมีอำนาจในการสถาปนาการตั้งเมือง จึงแต่งตั้งบุตรเจ้าเมืองพไทยสมันให้เป็นเจ้าเมืองคนแรกได้จริงหรือไม่ ในแผ่นดินของสมเด็จเจ้ากรุงธนบุรีดูไม่มีความสมเหตุสมผลและคลุมเครือ ข้อสันนิษฐานที่สองเมืองแปะเกิดขึ้นจากการกวาดต้อนกำลังคนจากฝั่งลาวให้อยู่ภายใต้นโยบายทางการเมืองของรัชกาลที่หนึ่ง หลังเปลี่ยนแผ่นดินเพื่อสร้างความชอบธรรมในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในหัวเมืองลาวกล่าวคือ ราชสำนักพยายามสร้างความเข้มแข็งเพื่อลดอำนาจของหัวเมืองประเทศราชของลาว ซึ่งก็คือเวียงจันทร์และจำปาสัก โดยรัชกาลที่หนึ่งเริ่มนโยบายในฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ให้เข้มแข็งโดยสนับสนุนกลุ่มเจ้าเมืองใหม่ โดยใครพาสมัครพรรคพวกไปตั้งถิ่นฐานแห่งใดเป็นหลักแหล่งจนเป็นชุมชนก็โปรดเกล้าให้ตั้งเมืองขึ้น จากหลักฐานชี้แจงเกี่ยวกับการตั้งเมืองในรัชกาลที่หนึ่งในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์และสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพศาลสมเด็จภาคสอง หน้าหกร้อยเก้าสิบหกว่า ครั้นสมัยรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเมืองลาวและเมืองเขมรบาตงซึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นของนครราชสีมาอยู่ระหว่างแดนประเทศราชเวียงจันทร์และจำปาสักจึงโปรดเกล้าให้เกลี้ยกล่อมพวกท้าวพระยาในท้องที่ ให้ไปตั้งภูมิลำเนาตามที่ซึ่งสมควรจะบำรุงให้เกิดประโยชน์ได้ ใครพาสมัครพรรคพวกไปอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งจนเป็นชุมชนขึ้นณที่ใดก็โปรดเกล้าให้ตั้งที่นั่นขึ้นเป็นเมืองมีอาณาเขตในการปกครองทรงตั้งผู้เป็นหัวหน้าให้เป็นพญาหรือพระที่เจ้าเมืองและทรงตั้งญาติวงศ์ซึ่งได้ช่วยกันทำนุบำรุงท้องที่นั้นเป็นตำแหน่งอุปราชราชวงศ์และราชบุตรตามธรรมเนียมที่นิยมกันในหัวเมืองลาว ข้อสันนิษฐานที่สามชื่อเมืองบุรีรัมย์เกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกล่าวคือ การปฏิรูปการปกครองเป็นระบอบมณฑลเทศาภิบาล เริ่มในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ทรงปรับปรุงหัวเมืองลาวกลางเป็นมณฑลนครราชสีมา โดยจัดให้เมืองบุรีรัมย์ไปขึ้นกับบริเวณเมืองนางรอง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พระยาสุริยเดช ข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลนครราชสีมา ได้มีใบบอกถึงสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เกี่ยวกับการตั้งเมืองบุรีรัมย์ว่า มีความไม่สอดคล้องกันระหว่างชื่อเมืองกับที่ตั้งของเมือง และตราตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองอันเป็นผลมาจากการจัดระเบียบการปกครองมณฑลเทศาภิบาลและในวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้มีพระบรมราชโองการให้เปลี่ยนนามเมืองจากเมืองนางรอง และตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองนางรอง มาเป็นเมืองบุรีรัมย์ และตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองบุรีรัมย์นับเป็นการเริ่มต้นให้ที่ตั้งและนามเมืองมีความสอดคล้องกัน ข้อสันนิษฐานที่สี่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่จังหวัดบุรีรัมย์ ตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติและการจำลองพระพุทธรูปสำคัญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ คือชุดความรู้ที่สร้างขึ้นใหม่เกี่ยวกับการตั้งเมืองบุรีรัมย์ในบริบททางการเมืองท้องถิ่นช่วงทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผ่านพระบรมราชานุสาวรีย์โดยเฉพาะรูปปั้นคหสีบริเวณฐานอนุสาวรีย์ถือใช้ลักษณะสื่อถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ในการชำระกฎหมายตราสามดวง ในการรับรู้ของประชาชนทั่วไปว่ารัชกาลที่หนึ่งคือผู้ก่อตั้งเมืองบุรีรัมย์ ที่ข้อเท็จจริงตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่มีข้อพิสูจน์จากหลักฐานการตั้งเมือง และยังมีความคลุมเครืออยู่ เพราะในบริบทสถานภาพทางการเมือง ในช่วงการตั้งเมืองนั้น อยู่ในช่วงสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และตำแหน่งเจ้าพระยาจักรีพระยศของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขณะนั้น มีอภิสิทธิ์หรือมีอำนาจในการสถาปนาการตั้งเมืองได้จริงหรือไม่ ขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์ศิลปะแม็ก ดอท คอม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ